เรียนคณะกรรมการผู้ประเมินการขอมีหรือเลื่อนวิทยฐานะที่เคารพทุกท่านค่ะ ดิฉันนางสาววลัยลักษณ์ พุนพิชัย ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูไม่มีวิทยฐานะ ปฏิบัติการสอนในกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย โรงเรียนบ้านสันติสุข สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุราษฎร์ธานีเขตหนึ่ง สภาพบริบทของโรงเรียน โรงเรียนบ้านสันติสุข ตั้งอยู่ในตำบลบางกุ้ง อำเภอเมือง จังหวัดสุราษฎร์ธานี โรงเรียนบ้านสันติสุข เป็นโรงเรียนขนาดกลาง เปิดการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลหนึ่ง ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก มีนักเรียนจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด คน เนื่องจากโรงเรียนอยู่ใกล้กับแม่น้ำตาปี ชาวบ้านโดยส่วนใหญ่จึงมีอาชีพประมง นอกจากนี้โรงเรียนยังอยู่ในชุมชนมุสลิม นักเรียนเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์จึงนับถือศาสนาอิสลาม ดิฉันจะได้เสนอเพื่อขอมีหรือเลื่อนวิทยฐานะเป็นครูชำนาญการ ซึ่งปัจจุบันดิฉันได้ปฏิบัติหน้าที่ตามมาตรฐานตำแหน่ง โดยมีการปรับรูปแบบการจัดการเรียนการสอนเพื่อให้มีคุณภาพการเรียนรู้และผลสัมฤทธิ์ของผู้เรียนสูงขึ้น วันนี้ดิฉันจึงขอนำเสนอสภาพปัญหาที่มาและแรงบันดาลใจในการแก้ไขพัฒนาผู้เรียนในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ค่ะ ดิฉันได้รับมอบหมายให้จัดการเรียนการสอนในรายวิชาภาษาไทยพื้นฐาน ชั้นประถมศึกษาปีที่หก นอกจากนี้ยังเป็นครูประจำชั้นของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หก อีกด้วย ซึ่งในการจัดการเรียนการสอนในกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย อย่างที่ทราบกันดีว่าประกอบด้วยสาระและมาตรฐานการเรียนรู้ ห้า มาตรฐาน จากประสบการณ์การจัดการเรียนการสอนแต่ละมาตรฐานพบปัญหาที่แตกต่างกันค่ะ สำหรับการจัดการเรียนการสอนที่ดิฉันคิดว่าเป็นปัญหาที่ต้องได้รับการแก้ไขและพัฒนามากที่สุดคือ หลักภาษาและการใช้ภาษา ซึ่งนักเรียนต้องใช้ทักษะทุกด้าน ดิฉันได้สังเกตจากการทำงานของนักเรียน เช่น การเขียนเรื่องจากภาพ การเขียนเรื่องตามจินตนาการ การเขียนเรียงความ หรือแม้แต่การแต่งประโยค มักพบว่านักเรียนใช้คำแสลงในงานเขียน หรือใช้ภาษาพูดหรือภาษาปากในงานเขียนต่างๆ ทำให้ไม่ถูกต้องตามหลักภาษาไทย อ่านแล้วไม่สละสลวย นอกจากนี้คุณครูได้สังเกตจากการนำเสนอหน้าชั้นเรียนของนักเรียน การพูดสนทนาสื่อสารระหว่างครูกับนักเรียนทั้งในนอกห้องเรียนและในห้องเรียน พบว่านักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ยังใช้คำไม่เหมาะสมกับบุคคล โอกาส และกาลเทศะ ซึ่งถ้ามองเรื่องดังกล่าว การใช้ระดับภาษาเป็นเรื่องใกล้ตัวกับนักเรียนมาก แต่จะส่งผลดีมากเช่นกัน ถ้าหากนักเรียนได้รู้และนำไปใช้ให้ถูกต้องตามวัยของนักเรียน ทั้งนี้ครูผู้สอนได้วิเคราะห์จากผลการทดสอบระดับชาติ โอเน็ต พบว่ามาตรฐานการเรียนรู้ที่โรงเรียนต้องเร่งพัฒนา เนื่องจากคะแนนเฉลี่ยของโรงเรียนต่ำกว่าคะแนนเฉลี่ยระดับประเทศ ตรงกับมาตรฐานการเรียนรู้ที่ สี่ คือหลักภาษาและการใช้ภาษา ครูผู้สอนเล็งเห็นความสำคัญของตัวชี้วัดที่ ท สี่จุดหนึ่ง ป หกทับสอง ใช้คำได้เหมาะสมกับกาลเทศะและบุคคล ซึ่งตัวชี้วัดนี้มีการออกข้อสอบเป็นประจำในทุกปีค่ะ จากสภาพปัญหาดังกล่าว ดิฉันมีความมุ่งหวังที่จะพัฒนาแก้ปัญหานักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ให้มีทักษะในเรื่องของการเขียนและการพูดให้ถูกต้องตามระดับภาษา ดิฉันจึงได้ศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม หาวิธีแก้ปัญหารวมทั้งวางแผนกระบวนการจัดการเรียนรู้ที่ตรงกับตัวชี้วัด ตลอดจนเทคนิควิธีการสอนที่สอดคล้องกับระดับปฏิบัติที่คาดหวังตามวิทยาฐานะที่ขอรับการประเมินค่ะ โดยได้ออกแบบหน่วยการเรียนรู้และแผนการจัดการเรียนรู้เรื่องระดับภาษาจำนวนหนึ่งชั่วโมง ผ่านกระบวนการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning โดยให้นักเรียนทำกิจกรรมกลุ่ม มีการศึกษาหาความรู้ด้วยตนเองจากการอ่านหนังสือ มีการเสริมสร้างทักษะด้านความร่วมมือในการทำงานเป็นทีม การคิดแก้ปัญหา มีการร่วมแสดงความคิดเห็นและตัดสินใจร่วมกัน นักเรียนทำงานร่วมกับผู้อื่นได้อย่างสร้างสรรค์ มีการฝึกให้นักเรียนนำเสนอหน้าชั้นเรียน นอกจากนี้ครูผู้สอนยังใช้คำถามกระตุ้นความคิด เพื่อเพิ่มความกระตือรือร้นให้นักเรียนเกิดการเรียนรู้มากยิ่งขึ้น โดยมีกระบวนการสอน สี่ ขั้นตอนดังนี้ค่ะ หนึ่ง ขั้นสร้างประสบการณ์ ขั้นตอนนี้คุณครูให้ตัวแทนนักเรียน สาม กลุ่มออกมาจัดกลุ่มคำ ซึ่งกลุ่มคำจะมีทั้งหมด เก้า คำ เมื่อนักเรียนจัดกลุ่มคำจะแบ่งเป็น สาม กลุ่ม แต่ละกลุ่มจะเป็นคำที่มีความความหมายเหมือนกัน โดยแตกต่างกันที่ระดับภาษา เป็นการนำเข้าสู่บทเรียน เรื่องระดับภาษา ระดับภาษาที่นักเรียนป หก ต้องรู้และเรียนแบ่งเป็น สาม ระดับ ได้แก่ ระดับแบบแผนหรือว่าระดับทางการ ระดับกึ่งแบบแผนหรือว่ากึ่งทางการ และระดับ ระดับภาษาพูดหรือว่าภาษาปาก ในขั้นตอนที่สองค่ะ ขั้นสะท้อนความคิด ครูแบ่งนักเรียนเป็นกลุ่ม กลุ่มละ สี่ถึงห้า คน นักเรียนต้องศึกษาหาความรู้จากหนังสือเรียน ซึ่งเนื้อหาเนื้อหาสารุสาระในหนังสือเรียนจะเป็นเนื้อหาที่เหมาะสมกับวัยของนักเรียนมีความครอบคลุมและถูกต้อง เมื่อศึกษาหาความรู้เสร็จนักเรียนต้องช่วยกันทำชิ้นงานจำนวนสองชิ้นงานค่ะ ซึ่งในส่วนของชิ้นงานจะเป็นการตอบจุดประสงค์ข้อที่สองในแผนการจัดการเรียนรู้ของคุณครู ชิ้นงานที่หนึ่งเป็นการวิเคราะห์ประโยคและข้อความที่ได้ ซึ่งนักเรียนต้องตอบให้ได้ว่าข้อความและประโยคที่ได้มีการใช้ภาษาในระดับใด ส่วนชิ้นงานที่สองเป็นการจำแนกคำตามระดับภาษา หลังจากนั้นนักเรียนออกไปนำเสนอหน้าชั้นเรียน ครูผู้สอนได้สังเกตและก็ตรวจสอบความถูกต้อง ส่วนชิ้นงานที่สองคุณครูผู้สอนจะสุ่มของนักสุ่มตัวอย่างมาจากนักเรียนหนึ่งกลุ่ม และอธิบายนักเรียน ขั้นตอนที่สามค่ะ ขั้นสรุปความคิดร่วมยอด ขั้นตอนนี้คุณครูให้ตัวแทนนักเรียนสองคนออกมาเขียนสรุปหน้ากระดาน โดยมีครูผู้สอนเป็นคนถามคำถามกระตุ้นนักเรียนทีละกลุ่ม การตอบคำถามนักเรียนจะนำไปสู่การตอบจุดประสงค์ในข้อที่หนึ่งของคุณครู ส่วนขั้นตอนสุดท้ายค่ะ ขั้นประยุกต์ใช้ความรู้ ขั้นตอนนี้คุณครูให้นักเรียนทำใบงานรายบุคคล ใบงานรายบุคคลจะแบ่งออกเป็นสองตอน ตอนที่หนึ่งเป็นการเปลี่ยนภาษาปากเป็นภาษาทางการ และขั้นและตอนที่สองเป็นการแต่งประโยคจากคำที่กำหนดให้ ซึ่งนักเรียนทั้ง สิบเก้า คนสามารถ ทำได้ถูกต้องผ่านเกณฑ์ จากกระบวนการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มุ่งเน้นให้ผู้เรียนลงมือปฏิบัติ ครูผู้สอนได้ประเมินผลจากการสังเกตพฤติกรรมการทำงานร่วมกันในกลุ่มของนักเรียน เมื่อนักเรียนได้เรียนรู้และลงมือปฏิบัติทำงานทั้งงานกลุ่มและงานรายบุคคล นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หก จะได้รับการแก้ไขและพัฒนาเรื่องการใช้ระดับภาษา เกิดการเรียนรู้เรื่องระดับภาษาและเข้าใจได้มากยิ่งขึ้น สามารถนำไปใช้พูดหรือเขียนในงานเขียนได้ถูกต้อง นำไปประยุกต์ใช้สื่อสารในชีวิตประจำวันให้เหมาะสมกับวัย โอกาส บุคคล และกาลเทศะ ทั้งนี้ยังเป็นการส่งเสริมให้ผลคะแนนการทดสอบระดับชาติ โอเน็ต ตามมาตรฐานดังกล่าว มีคะแนนที่สูงขึ้นกว่าปีการศึกษาที่ผ่านมาอีกด้วยค่ะ ดิฉันขอจบการนำเสนอสภาพปัญหาที่มาและแรงบันดาลใจเพียงแค่นี้ค่ะ